ณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต สวัสดีค่ะ ชาวราศีหรือว่าลัคนากันนะคะ ดวงของคุณประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงค่ะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบแปด กันยายนจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ ก็คือชาวราศีกันค่ะ หรือว่าจะเทียบเคียงเป็นลัคนาก็ได้เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ เลือกไพ่เอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันค่ะ หกใบ หก เรื่องราวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมด้วยนะคะอ่ะโอเค ดวงของคุณนะคะอาจจะมาเร็วหรือว่ามาช้ากว่าเดือนกันยา <laughs> กว่าเดือนเมษายนสักเล็กน้อยอันนะคะ อันนี้จำเป็นที่จะต้องสังเกตตัวเองดีๆนะคะ โอเคค่ะอ่าต้องบอกเลยนะคะว่าชาวราศีกันเนี่ยไพ่ในเรื่องของโชคลาภค่อนข้างที่จะดีนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกกันเป็นเรื่องๆนะคะ เริ่มจากไพ่ใบแรก นั่นก็คือความเป็นตัวตนจิตใต้สำนึกหรือว่าบรรยากาศที่จะต้องเจอนะคะในช่วงของเดือนเมษายนค่ะ ได้ไพ่ใบนี้นะคะ ชาวราศีกันนะค่อนข้างที่จะ โชคดีนะคะ ตรงที่ว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะ คุณจะมีคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนสนิทที่แบบสนิทมากๆแบบสนิทกันจนแบบเป็นคนในครอบครัวเดียวกันแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ คอย support แล้วก็คอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา มีอะไรก็ช่วยเหลือกันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะคะ เขามีปัญหาเราก็ช่วยเขา ซึ่งบรรยากาศในช่วงเมษายนนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้เหมือนการทำงานเป็นทีมเวิร์คค่อนข้างที่จะดีนะคะ ก็คือคือเหมือนกับอาอาจจะมีงานบุญงานอะไรที่เขาเรียกว่าการลงขันอะไรต่างๆอะค่ะที่เออเขาช่วยเราเราช่วยเขาแบบนี้ค่ะก็ได้แล้วมันแล้วก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าถือว่าเป็นเป็นเป็นเอ่อเป็นเป็นไพ่ความเป็นตัวตนที่ค่อนข้างดีนะคะทีนี้เรามาเจาะในเรื่องของการเงินค่ะการเงินของชาวกันนะคะการเงินของคุณนะช่วงนี้ให้ระมัดระวังถ้าเกิดว่ามีคนที่มีสถานะด้อยกว่าคุณนะคะเข้ามาเพื่อที่จะขอหยิบยืมเงินหรือว่าให้เซ็นเอกสารหรือว่าการตกลงทำสัญญาอะไรบางอย่างให้ระมัดระวังให้มากๆเลยนะคะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยจะโดนหลอกโดนโกงเงินหรือว่ายืมเงินแล้วแบบไม่คืนอย่างเงี้ยค่ะได้เหมือนกันดังนั้นน่ะ ต้องรอบคอบให้มากโดยเฉพาะกับคนที่อายุน้อยกว่าเนาะสถานะด้อยกว่านะคะอายุน้อยกว่าลูกน้องลูกจ้างคนในที่ทำงานนะคะให้ระมัดระวังว่าจะเสียเงินจาก คนเหล่านี้นะคะอันนี้คือในเรื่องของการเงินนะคะจริงๆแล้วอ่ะคุณอาจจะไปร่วมร่วมทำอะไรกับเขาแบบลงขันหรือว่าลงแรงหรืออะไรแบบนี้ค่ะก็อาจจะโดนเอารัดเอาเปรียบได้นะคะดังนั้นชาวราศีกันให้ระมัดระวังแต่ย้อนกลับไปที่ไพ่ใบแรกนะคะนั่นก็คือมันเหมือนกับว่าตัวชาวกันเองอะค่ะก็ยังมีคนช่วยดังนั้นอะก็อยากที่จะให้ใจชื้นขึ้นมานิดมามามานิดนึงอะนะคะว่า มันจะไม่ได้ร้ายแรงอะไรแต่ก็แค่ให้ระมัดระวังเอาไว้นะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าไพ่ใบแรกอ่ะจะมีความร่วมด้วยช่วยกันเยอะมากเลยเนาะทีนี้ในเรื่องของการงานเนี่ยการงานของคุณนะคะค่อนข้างที่จะดีคุณอาจจะได้รับการเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างก็ได้นะคะอาจจะ ข่าวดีในเรื่องของงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากค่ะแล้วก็อาจจะได้โบนัสหรือว่าได้การพูดคุยได้อะไรบางอย่างที่มันเป็นผลประโยชน์กับตัวคุณนะคะสำหรับชาวกันย์ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ทำคู่กันกับแฟนหรือว่ากับคู่ของคุณกับสามีภรรยาหรืออะไรแบบนี้ค่ะก็ค่อนข้างที่จะดีดวงในเรื่องงานจะราบรื่นและไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะคะในช่วงของเดือนเมษายนค่ะคุณอาจจะได้อืม คือนัดก็ไม่คืออาจจะได้เป็นเงินก้อนก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะได้เป็นแนวของการคือแบบได้อะไรที่มันเป็นประโยชน์กับตัวคุณนะคะค่อนข้างโอเคเลยในในในรูปแบบของการทำงานอย่างบางคนค้าขายร่วมกันเนาะกับแฟนเนาะคู่สามีภรรยาอะไรแบบนี้ค่ะนะคะทีนี้เปิดไพ่หนึ่งใบอุ้ยยุงนะคะทีนี้เปิดไพ่หนึ่งใบนะคะอ่าให้กับคนที่กำลังว่างงานที่อยากที่จะเปลี่ยนงานหรือว่าย้ายงานหรือว่ากำลังหางานทำอยู่นะคะ คุณค่อนข้างที่จะร้อนใจแล้วล่ะสำหรับคนที่กำลังว่างงานอยู่นะคะตอนนี้อยากที่จะได้งานทำแล้วตอนนี้ไม่เลือกแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่พยายามใช้ connection ที่สุดเท่าที่มีแล้วนะคะแต่ก็ยังไม่ได้รับ การติดต่อมาหรืออะไรใดๆเลยนะคะบอกวิธีการนิดนึงนะคะตรงที่ว่าคุณอาจจะเข้าไปสมมติถ้าเกิดว่าคุณมีคู่มีแฟนหรือว่ามีเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยค่ะลองถามถามไถ่จากคนเหล่านี้ดูอะค่ะอาจจะมีข่าวดีก็ได้เพราะจากไพ่ใบแรกเนาะจะมีความช่วยเหลือค่ะเกิดขึ้นกับคุณนะคะสำหรับชาวกันย์ถ้าดังนั้นถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรก็ลองปรึกษาคนเยอะๆก็แล้วกัน ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของความรักค่ะสำหรับความรักจะเริ่มต้นจากคนที่มีคู่แล้วคนที่มีคู่แล้วนะคะจริงๆอ่ะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะดีค่ะเวลามีปัญหาอะไรกันก็ช่วยคือช่วยกันคิดเวลาใครมีอะไรก็คือช่วยกันคิดช่วยกันแก้ไขช่วยกันฝ่าฟันถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะในความสัมพันธ์ทีนี้เรามาดูความรักของคนโสดค่ะสำหรับคนโสดนะคะจะเริ่มต้นจากคนที่โสดสนิทค่ะเปิดไพ่หนึ่งใบนะคะ คนที่โสดสนิทนะตอนนี้ถามว่ามีคนเข้ามาหรือเปล่ามีคนเข้ามานะคะแต่คุณยังรู้สึกว่าไม่ใช่ไม่ใช่สเปคหรือว่ายังไม่โดนใจยังไม่ได้ถูกใจสักเท่าไหร่ค่ะก็คุณก็เลือกที่จะไม่สนใจเขาเลยนะอืมนะคะสำหรับคนโสดนะทีนี้ต่อมาค่ะเรามาดูคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างค่ะสำหรับคนที่มีคนคุยนะคะได้ไพ่ใบนี้ค่ะช่วงเดือนเมษายนนะคะจะเป็นช่วงเวลาของการปรับความเข้าใจ บางทีอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่เข้าใจกันนะคะช่วงเดือนเมษาค่ะจะเคลียร์กันได้เป็นอย่างดีนะคะก็ยังไงก็ขอให้ขอให้อะไรที่ขุ่นข้องหมองใจก็ขอให้แก้ปัญหาไปได้ด้วยดีนะคะบรรยากาศในช่วงเมษาก็จะเป็นแบบนั้นแหละค่ะคือจริงๆอ่ะเอาจริงๆนะรู้สึกว่าช่วงเดือนเมษายนของชาวกันเนี่ย จะเป็นบรรยากาศของการ ประนีประนอมการถ้อยทีถ้อยอาศัยถือว่าโอเคเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบความสัมพันธ์แบบไหนนะโอเคค่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุที่จำเป็นที่จะต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยไม่ได้มีอะไรน่ากังวลใจส่วนอุบัติเหตุเนี่ยก็คือจริงๆไพ่ในในในด้านเนี้ยไม่จำเป็นต้องระมัดระวังอะไรมากนะคะแข็งแรงสมบูรณ์ดีค่ะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะสำหรับชาวกันต่อมาค่ะเรามาดูจุดอ่อนของคุณจุดอ่อนของชาวกันนะคะต้องบอกว่าบางทีอะค่ะ ช่วงเดือนเมษายนมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณแบบอยากที่จะชิลๆอยากที่จะไปเที่ยวเป็นแนวแบบพิพิธภัณฑ์ต่างๆหรือว่าอยากที่จะไปหา แรงบันดาลใจให้กับตัวเองนะคะดังนั้นบางทีอะค่ะการที่คุณไปไหนมาไหนอะคุณอาจจะคือมีความติดมากมีโลกส่วนตัวสูงสักหน่อยนึงก็ได้นะคะทั้งๆที่จริงๆแล้วอะมีคนอยากไปกับคุณนะแต่คุณก็บอกเออเอออยากไปคนเดียวหรืออะไรแบบนี้ค่ะจะเป็นฟีลนั้น อย่างที่ณัฏฐ์ได้เกริ่นนำไปก่อนหน้านี้นะคะในเรื่องของโชคลาภค่ะชาวราศีหรือว่าลัคนากันนะคะโชคของคุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆเลยในไพ่ใบนี้นะคะถือว่าถือว่ามีโชคนะดังนั้นนะคะก็ ก็ลองซื้อดูแล้วกันสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ใบสองใบก็พอเนาะตามกำลังของตัวเองนะคะ แนะนำนะคะว่าถ้าเกิดว่าคนที่มีแฟนอย่างเงี้ยค่ะก็ไปซื้อกับแฟนอะช่วยกันเลือกก็จะค่อนข้างดีค่ะเพราะมันเป็นดวง ดวงคู่กันนะคะ สำหรับใครที่มีอาชีพเสริมอ่ากล้องไม่โฟกัสอีกแล้วนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะว่าบางทีมันอาจจะเบอร์เบอร์ไปบ้างนะคะณัฏฐ์ก็จะพยายามดูหน้าจอบ่อยๆสำหรับคนที่มีอาชีพเสริมนะคะเปิดไพ่หนึ่งใบดูซิว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้าง อาชีพเสริมอะไรที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามนะคะจะค่อนข้างดีเกี่ยวกับรูปลักษณ์เสื้อผ้าหรือว่าอาหารเสริมหรือว่าพวกเครื่องสำอางอะไรแบบนี้ค่ะจะโดดเด่นนะคะในช่วงของเดือนเมษายนถือว่าโอเคคือโดยรวมแล้วนะคะชาวราศีกันย์ให้ระมัดระวังการโดนหลอกการยืมเงินแล้วไม่คืนหรือว่าการการผิดนัดผิดสัญญาอะไรแบบนี้แค่นั้นเองเรื่องอื่นโอเคหมดเลยนะคะโอเคค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะคนที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วใช่ไม่ใช่ละจริงไม่จริงยังไงนะคะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆสวัสดีค่ะ